Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ระแวดระวังคนเยาะเย้ย พระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบ จงไล่คนชอบเยาะเย้ยออกไปเสีย แล้วการวิวาทจะหมดไป การทุ่มเถียงและการสบประมาทก็จะหยุดลง กษัตริย์โซโลมอนมีข้าราชบริพารมากมาย มีทั้งคนที่ดีและคนอาธรรม มีคนโง่และคนชอบเยาะเย้ย โซโลมอนจึงได้แนะนำว่า คนชอบเยาะเย้ยอันตรายกว่าคนโง่เขลา เพราะคนชอบเยาะเย้ยจะต่อต้าน ดูหมิ่นสติปัญญาอย่างเปิดเผย คนชอบเยาะเย้ยจะคิดว่าตนเองนั้นเหนือกว่า ดีกว่า เขาจึงไม่ยอมรับคำแนะนำสั่งสอนใดๆจากคนอื่น ที่ใดมีคนเยาะเย้ย ที่นั่นจะเกิดการวิวาทและความแตกแยก เพราะเขาจะแสดงการดูหมิ่น ความคิดเห็น หรือสติปัญญาของคนอื่น หรือผู้นำอย่างเปิดเผย ทั้งท่าทาง สีหน้า คำพูด และคำนินทา พระเจ้าถือว่าคนเยาะเย้ยเช่นนี้ ไม่สมควรที่จะยืนอยู่ในที่ประชุมของพระเจ้า จงให้เขาออกไป หรือหากดื้อดึงขัดขืน ก็จำเป็นต้องไล่ออกไป เพื่อรักษาที่ประชุมของพระเจ้า ไม่ให้เกิดความวุ่นวายสับสนแตกแยก วันนี้เราต้องช่วยกันปกป้องชุมชนของพระเจ้า ด้วยการดำเนินชีวิตเชื่อฟัง ทำตามพระวจนะคำของพระเจ้า และระแวดระวังคนเยาะเย้ย ที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางคริสตจักรของพระคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ